แต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าหนุมานหรือว่าพระเอกของเรานี้เนี่ยที่หลายคนมองว่าเป็นด้านบวกเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีด้านมืดของตัวเองอยู่ที่ใช้คำว่าค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเลยก็ว่าได้ครับซึ่งด้านมืดของหนุมานที่ผมพูดถึงตรงนี้มันก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak คนเดิมครับผมและวันนี้นะฮะเราอยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอังคาร สิบแปดนาฬิกาตรงแบบนี้กับหลอนไทยศาสตร์นั่นเองครับผมปรบมือเลยครับ โอ้โหสำหรับหลอนไทยศาสตร์ในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเราเนี่ยได้หยิบเนื้อเรื่องหนึ่งอย่างขึ้นมาที่เราเนี่ยไม่เคยทำในช่องมาก่อนจริงๆก็เคยทำไปบางหัวข้อแล้วล่ะแต่ผมรู้สึกว่าตอนนั้นเหมือนทำแบบแย่ๆไปแล้วก็ไม่ได้กล้าทำต่อทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะลองหยิบไอหัวข้อเหล่านี้กลับมาทำจังเลยรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างหลายข้อมูลให้เอามารวบรวมแล้วก็เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังและค่อนข้างเยอะซึ่งหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องนั้นนั่นก็คือเรื่องของวรรณคดีไทยนั่นเองครับซึ่งแน่นอนวรรณคดีไทยมันก็มีทั้งเหตุการณ์แล้วก็ตัวละครผมเนี่ยก็จะค่อยๆหยิบเอามาทำสลับ feeling สลับกับความน่ากลัวเกี่ยวกับเรื่องผีให้คุณผู้ชมฟังด้วยละกันนะเอาเป็นว่าในสัปดาห์นี้นะครับหัวข้อที่ผมได้รวบรวมมาเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนถ้าเอ่ยชื่อมาเนี่ยหลายๆคนยังไงก็ต้องรู้จักแล้วก็ต้องอ๋ออย่างแน่นอนเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในวิชาภาษาไทยที่เราเรียนที่เราเคยศึกษาในวรรณคดีมาไม่ว่าจะเป็นทั้งประถมแล้วก็มัธยมซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยว่ากันว่าเป็นตัวละครทหารเอกของพระรามที่ใช้คำว่ามีความสามารถค่อนข้างสูงเลยก็ว่าได้ครับซึ่งถ้าเกิดพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยมันก็คงจะเป็นตัวละครอะไรไปไม่ได้นอกจากหนุมานนั่นเองครับโอ้ หลายๆคนคงจะบอกแล้วว่าเอ้ยหนุมานเนี่ยผมก็รู้ข้อมูลบางทีผมอาจจะแน่นกว่าพี่ด้วยก็ได้คุณผู้ชมผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเพราะผมก็ลืมเลือนไปเยอะพอสมควรแล้วแต่ผมจะบอกว่าประวัติหนุมานเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้แต่ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ด้านมืดของหนุมานว่าจริงๆแล้วหนุมานนั้นอาจจะไม่ได้ขาวและใสสะอาดเหมือนสีผิวของเขาก็ได้ครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดเกี่ยวกับหนุมานทั้งด้านมืดประวัติหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเขาทั้งหมดมาแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการรอช้าเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่าแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันรบกวนคุณผู้ชมนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ย้อนความกลับไปในสมัยที่ผมหรือว่าหลายๆคนที่ดูอยู่เนี่ยกำลังเรียนอยู่ในช่วงประถมมัธยมต้องบอกเลยว่ามันจะมีอยู่หนึ่งวิชาที่ใช้คำว่าเป็นวิชาหลักที่เราต้องเรียนกันอยู่ซึ่งวิชานั้นเนี่ยนั่นก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเองโดยวิชาภาษาไทยที่ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเนื้อหา ส่วนใหญ่แล้วแยกออกเป็นหลักๆเนี่ยได้อยู่สองอย่างด้วยกันนั่นก็คือเนื้อหาเกี่ยวกับภาษาโดยเนื้อหาเกี่ยวกับภาษาตรงนี้เนี่ยเขาก็จะสอนเกี่ยวกับภาษาไทยมีกี่ตัวอักษรมีวรรณยุกต์อะไรบ้างควรเขียนยังไงให้ถูกต้องซึ่งเราก็จะได้เรียนกันซะส่วนใหญ่ในตอนประถมแล้วแต่พอขึ้นมัธยมมาเนี่ยไอเรื่องวรรณยุกต์ต่างๆอะไรเหล่านี้เนี่ยมันก็เริ่มมีบทบาทน้อยลงแล้วกลับมาแทนที่ด้วยเนื้อหาอีกหนึ่งเนื้อหาที่ใช้คำว่ามากกว่าการสอนเรื่องอักษรไทยอีกครับซึ่งเนื้อหานั้นในด้านวิชาภาษาไทยนั่นก็คือวรรณกรรมหรือวรรณคดีนั่นเองฮะโดยเรื่องของวรรณคดีเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นเนื้อหาที่เยอะมากๆจริงๆไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของเนื้อหาอีเวนต์หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นของรามเกียรติ์ที่เราได้เรียนกันหลักๆเนี่ยคือมันมีเยอะอยู่แล้วแล้วที่สำคัญคือตัวละครในวรรณคดีไทยเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าให้พูดกันครอบคลุมจักรวาลเนี่ยยังไงอ่ะสี่ชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงหรือวันหนึ่งเต็มๆเนี่ยก็ไม่หมดอย่างแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดให้เราพูดถึงตัวละครที่เด่นๆและใช้คำว่าเราคุ้นหูกันในการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็คงจะมีไม่กี่ตัวละครหรอกอาจจะเป็นตัวหลักอย่างพระรามทศกัณฐ์อะไรประมาณนี้แต่หนึ่งตัวละครที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยที่มีบทบาทเด่นมากๆในวรรณคดีไทยเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยตัวละครนี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากๆที่ทำให้ทางฝั่งพระรามเนี่ยสู้ชนะกับทศกัณฐ์ได้เลยอยู่ซึ่งตัวละครตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากหนุมานนั่นเองครับซึ่งหนุมานที่ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วแหละว่าหนุมานคือลิงขาวที่เป็นทหารเอกคู่ใจของพระรามที่มีลักษณะเด่นก็คือเป็นลิงที่ค่อนข้างฉลาดมีหัวคิดมีความฉลาดรอบรู้ในทุกๆเรื่องมีขนเป็นเพชรมีเขี้ยวบริเวณเพดานปากและมีความสามารถพิเศษนั่นก็คือสามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ด้วยและเมื่อไหร่ที่หนุมานเนี่ยแผลงฤทธิ์หรือว่าปล่อยพลังออกมาเนี่ยหนุมานนั้นจะสามารถมีหน้าได้ถึงสี่หน้าและมีแขนได้ถึงแปดแขนเลยครับและนอกจากนี้ยังไม่พอความสามารถหนุมานที่น่าสนใจมากกว่านั้นเนี่ยยังมีอีกสองอย่างเลยนั่นก็คือหนึ่งเรื่องของการจำแลงกายเป็นสัตว์เพราะหนุมานเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์อะไรก็ได้ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ทำได้หมดเลยและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือหนุมานนั้นสามารถแปลงกายให้มีขนาดตัวเองเนี่ยใหญ่เท่าภูเขาก็สามารถทำได้เช่นกันแต่ยังไม่พอเท่านั้นเพราะมันยังมีอีกหนึ่งความสามารถที่ใช้คำว่านี่อาจจะเป็นความสามารถที่ตัวละครอื่นไม่สามารถเอาชนะหนุมานได้ง่ายๆเลยนั่นก็คือหนุมานมีความสามารถที่เป็นตัวละครในวรรณคดีเพียงไม่กี่ตัวที่สามารถฟื้นคืนชีพได้นั่นเองครับถามว่าทำไมสามารถฟื้นคืนชีพได้ล่ะถ้าเอาตามข้อมูลของวรรณกรรมหรือว่าวรรณคดีของหนุมานเนี่ยเขาบอกว่าความสามารถพิเศษหรือว่า skill ติดตัวของหนุมานเนี่ยคือการที่ถ้าเกิดเขาตายหรือเขาเสียชีวิตไปเนี่ยเขาจะสามารถฟื้นกลับมาได้ด้วยการที่ว่ามีเพียงแค่ลมพัดผ่านตัวเขาหลังจากนั้นเนี่ยร่างกายของเขาก็จะฟื้นจากความตายได้ในทันทีเลยนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าหนุมานนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครในวรรณคดีไทยที่ค่อนข้างโกงและมีความสามารถเยอะพอสมควรเลยก็ว่าได้ครับแต่ ถึงหนุมานจะมีข้อดีมากขนาดนี้ใช่ว่าข้อเสียเขาจะไม่มีนะเพราะข้อเสียของหนุมานเนี่ยข้อใหญ่สุดๆเลยของเขาเลยนั่นก็คือเรื่องของความหัวร้อนและความหัวรั้นนั่นเองครับตามเนื้อเรื่องแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจตัวเองสูงมากเรื่องความหัวรั้นเนี่ยคือเป็นอันดับหนึ่งของเขาเลยก็ว่าได้รั้นในเรื่องที่ไม่ควรทำถ้ายกตัวอย่างเนี่ยนั่นก็คืออย่างในตอนอีเวนต์หรือว่าเหตุการณ์ที่หนุมานเนี่ยไปหักกิ่งไม้ในตอนที่เขาไปทำลายอุทยานของทศกัณฐ์หรือตอนเผาเมืองลงกาเนี่ยก็อยู่นอกเหนือคำสั่งและมาจากความหัวรั้นของตัวเองล้วนๆเลยครับแต่ก็อย่างที่ว่าครับต่อให้ตรงนี้อาจจะเป็นจุดด้อยและจุดแย่ของหนุมานเนี่ยแต่ด้วยความเก่งกล้าความฉลาดความมีความรอบรู้ทุกอย่างเนี่ยเขาจึงสามารถเอาตัวรอดมาได้ในทุกสถานการณ์เพราะเขาเนี่ยมีความคิดในการสร้างกลอุบายมากมายและเขาเนี่ยสามารถเอาตัวรอดมาได้ทุกเหตุการณ์ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับและที่สำคัญกว่านั้นคือหนุมานเนี่ยยังเป็นคนที่รักนายเหนือหัวอย่างพระรามมากที่สุดเหนือยิ่งกว่าใครในเรื่องเลยอีกด้วยครับซึ่งตรงนี้นี่ก็คือข้อดีและข้อเสียแล้วก็ประวัติเบื้องต้นของหนุมานนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนคงอยากจะถามแล้วว่าอ้าวประวัติเบื้องต้นที่มาของหนุมานข้อดีข้อเสียแล้วที่มาของหนุมานล่ะครับพี่เอฟเขาเกิดมาได้ยังไงและทำไมเขาถึงเกิดมามีความสามารถขนาดนี้ล่ะถ้าเอาตามข้อมูลตรงนี้ที่เอฟสรุปมาได้นะครับตามข้อมูลเนี่ยต้องเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นกำเนิดของหนุมานในตำนานของรามเกียรติ์เลยโดยจุดเริ่มต้นนะครับเริ่มจากตอนที่พระฤาษีโคดมผู้ซึ่งมีประวัติเดิมเป็นกษัตริย์นามว่าท้าวโคดมครองกรุงสาเกตเนี่ยเขาได้เกิดความเบื่อหน่ายในการครองราชย์หรือว่าปกครองเมืองเนื่องจากว่าทางท้าวโคดมเนี่ยเขาเนี่ยไม่มีราชโอรสหรือว่าไม่มีโอรสธิดาหรือว่าไม่มีลูกสาวเลยจึงเกิดความเบื่อหน่ายในการใช้ชีวิตที่ครองราชสมบัติอยู่เลยตัดสินใจสละราชสมบัติทิ้งทั้งหมดเลยหลังจากนั้นก็เลยไปบำเพ็ญเป็นพรตอยู่ในป่าเป็นเวลายาวนานเกือบ สองพัน ปีเลยครับแต่การที่ฤาษีเดิมนั้นเป็นกษัตริย์เนี่ยได้ทอดทิ้งเมืองแล้วมาบวชเนี่ยต้องบอกเลยว่ากรุงสาเกตเนี่ยก็ขาดกษัตริย์ปกครองไปทั้งอย่างนั้นด้วยเหตุนี้ตัวฤาษีโคดมจึงตั้งกองกูลบูชาไฟจนเกิดเป็นหญิงสาวนางหนึ่งขึ้นมาว่านางการอัจนาขึ้นมาและนางการอัจนานั้นเนี่ยพอเวลาผ่านไปนางก็ได้มีการคบหากับพระดาบสโคดมหลังจากนั้นเธอก็ได้ตัดสินใจเลือกที่จะอยู่กินฉันสามีกับพระดาบสโคดมจนได้มีลูกสาวคนหนึ่งที่มีนามว่านางสวาหะขึ้นมานั่นเองครับแต่ว่าต่อให้นางการอัจนาเนี่ยได้คลอดบุตรสาวออกมาเป็นนางสวาหะแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากว่าบุตรสาวไม่สามารถครองราชย์ได้ตามกฎของสมัยก่อนต้องเป็นบุตรชายเท่านั้นเลยทำให้เวลาต่อมาหลังจากที่คลอดลูกสาวออกมาแล้วพระดาบสโคดมก็ได้คลอดบุตรชายออกมาอีกสองคนซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าฟังดูแล้วมันอาจจะดูเหมือนธรรมดาไม่ได้มีอะไรใช่ไหมแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าการคลอดบุตรชายทั้งสองคนออกมานี้นั้นมันเป็นการคลอดบุตรชายที่น่าเศร้า มากๆเลยเพราะบุตรชายที่เกิดขึ้นมาจากนางการอัจนาสองคนสุดท้ายนั้นไม่ใช่ลูกของพระดาบทโคดมแต่เป็นฝีมือของพระอินทร์และพระอาทิตย์จำแลงแปลงกายลงมายังโลกนั่นเองครับคือข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าณตอนนั้นเนี่ยได้มีการต่อสู้ระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์ทีนี้ทางพระอาทิตย์กับพระอินทร์เนี่ยเขาเนี่ยอยากจะมาช่วยก็เลยทำการแบ่งภาคแล้วก็แปลงกายลงมาที่โลกแต่ตอนที่เขาลงมาที่โลกเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาได้แอบลอบไปพบกับภรรยาฤาษีในขณะที่เขากำลังพักผ่อนอยู่เพียงผู้เดียวในกระท่อมหลังจากนั้นทั้งคู่ทั้งพระอินทร์และพระอาทิตย์เนี่ยก็สลับกันข่มขืนนางการอัจนาจนท้องซึ่งต้องบอกเลยว่าลูกคนแรกที่คลอดออกมานั้นก็ดันมีสีผิวเหมือนพระอินทร์ส่วนลูกคนที่สองที่คลอดออกมาที่เป็นบุตรชายเนี่ยก็ดันมีสีผิวสีแดงเหมือนพระอาทิตย์อีกด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยฤาษีโคดมเขาไม่มีส่วนรับรู้หรือแต่อย่างใดเลยครับแต่ถึงกระนั้นฤาษีโคดมเนี่ยต่อให้เขาไม่รู้เขาก็ยังรักลูกทั้งสองคนที่เป็นลูกชายที่เกิดมาที่หลังเนี่ยไม่ต่างกับลูกตัวเองเลยแต่แล้วได้มีอยู่วันหนึ่งครับที่ทางฤาษีโคดมเนี่ยได้พาลูกๆทั้งสามคนเนี่ยไปอาบน้ำจู่ๆลูกคนโตเนี่ยหรือว่านางสวาหะเนี่ยเขาก็ได้ตัดพ้อขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องพ่อของตนจึงได้ไปสอบถามกับลูกสาวคนโตเนี่ยว่ามันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นสุดท้ายพระฤาษีโคดมเขาก็ได้ทราบว่าพระอินทร์และพระอาทิตย์เนี่ยได้ผลัดกันมาหานางการอาจนาและได้มีการข่มขืนจนทำให้มีลูกเพิ่มมาอีกสองคนซึ่งลูกสองคนนั้นเนี่ยไม่ใช่ลูกแท้ๆของพระฤาษีโคดมเลยนั่นทำให้พระฤาษีเนี่ยช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากแต่เขาเนี่ยก็ยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเขาก็เลยทำการพิสูจน์ความจริงด้วยการเสี่ยงทายด้วยเวทมนต์ของตัวเองนั่นก็คือเขาทำการตั้งจิตอธิษฐานว่าลูกคนไหนเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองก็ขอให้ลูกที่กำลังเล่นน้ำอยู่นั้นว่ายน้ำกลับมาหาตนแต่ถ้าใครไม่ใช่ลูกที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขจากตนก็ขอให้คนคนนั้นกลายเป็นลิงป่าแล้วก็โดดหายไปในป่าเลยซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นอย่างที่เราคาดครับเพราะหลังจากที่ฤาษีเนี่ยได้ท่องมนต์แล้วก็ลงคำสาปไปนั้นทั้งสามคนมีเพียงคนเดียวซึ่งนั่นก็คือนางสวาหะได้ว่ายน้ำมาหาตนแต่อีกสองคนที่มีสีผิวไม่เหมือนกับฤาษีเนี่ยได้กลายเป็นลิงและก็โดดหายไปในป่าเลยครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยได้สร้างความโกรธแค้นให้กับฤาษีเป็นอย่างมากฤาษีเนี่ยก็เลยกลับมาหานางการอัจนาพร้อมกับสาปให้นางกลายเป็นหินที่พระรามเนี่ยเอาไปถมข้ามมหาสมุทรก่อนที่จะถูกฝังจมลงในทะเลไปตลอดกาลเลยครับแต่เรื่องราวยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะเพราะก่อนที่นางการอัจนาเนี่ยจะถูกสาปให้กลายเป็นหินเนี่ยนางก็ดันโกรธแค้นลูกสาวเหมือนกันที่เปิดโปงความลับนี้ออกมาจนทำให้นางเดือดร้อนนั่นเลยทำให้นางเนี่ยสาปนางสวาหะเช่นกันโดยคำสาปนี้นั่นก็คือนางได้สาปให้ลูกสาวของตนเนี่ยไปยืนอ้าปากตีนเดียวเหนียวกินลมอยู่ในป่าเชิงขอบเขาจักรวาลและให้ทรมานอยู่อย่างนั้นจนเมื่อนางสามารถมีลูกเป็นลิงที่เก่งกาจและกล้าหาญนางจะพ้นคำสาปนี้และ ได้ไปเกิดใหม่นั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าคำสาปนี้เนี่ยเราฟังดูแล้วมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้เนาะเพราะนางเนี่ยถูกสาปให้ยืนอ้าปากตีนเดียวกินลมอยู่ตรงนั้นแข็งไม่ต่างราวกับหินเลยเนี่ยยังไงนางก็ไม่สามารถมีลูกมีสามีได้แน่นอนแต่หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านมานานแสนนานและเมื่อถึงคราวที่พระอิศวรจะต้องแบ่งภาคลงไปยังโลกมนุษย์เพื่อช่วยพระนารายณ์ที่อวตารลงไปเป็นพระรามที่ปราบทศกัณฐ์อยู่นั้นเนี่ยพระอิศวรจึงได้สั่งให้พระพลายนำอาวุธของตนที่มีทั้งคทาเพชรตรีเพชรและจักรแก้วซัดเข้าไปในปากของนางสวาหะโดยที่คทาเพชรจะกลายเป็นกระดูกสันหลังตลอดไปยันหางทำให้เดินเหินเหาะอากาศราวกับลมพัดได้ส่วนตรีเพชรสุรการให้เป็นร่างกายมือเท้าเวลาสู้รบกับใครก็สามารถดึงตรีเพชรสุรการออกมาจากอกตนเองได้ส่วนจักรแก้วนั้นให้เป็นส่วนหัวซึ่งถ้าพูดง่ายๆเลยนั่นก็คืออาวุธทั้งสามนั้นจะประสานกลายเป็นบุตรของพระพายในครรภ์ของนางสวาหะที่ถูกสาปอยู่นั่นเองครับและแน่นอนว่าเมื่อนางสวาหะนั้นได้มีบุตรขึ้นมานางก็พ้นจากคำสาปและก็ได้คลอดลูกออกมาซึ่งลูกของนางนะได้คลอดออกมาค่อนข้างแปลกเพราะนางเนี่ยได้คลอดออกมาจากทางปากนางฮะและหลังจากที่ออกมาเสร็จปุ๊บบุตรของนางเนี่ยก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและสำแดงอิทธิฤทธิ์แปลงกายมีสีหน้ามีแปดมือรูปร่างสูงใหญ่ลอยอยู่ตรงหน้านางสวาหะและทำการอ้าปากหาวเป็นดาวเป็นเดือนหลังจากนั้นปุ๊บลูกชายตนนี้ก็ลงมากราบนางสวาหะและพระพายผู้ซึ่งเป็นพ่อและเป็นแม่ที่ให้กำเนิดเขาขึ้นมานั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าพระพายที่เห็นรูปร่างแบบนั้นเขาก็เลยได้ตั้งชื่อลูกของเขาว่าหนุมานในที่สุดนั่นเองครับและนี่ก็คือที่มาหรือว่าต้นกำเนิดที่ทำให้เกิดหนุมานขึ้นมานั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โหค่อนข้างอุตสาหะและค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะผมว่าการที่คนคนหนึงจะถูกสาปเนี่ยแล้วการพ้นคำสาปก็คือต้องมีลูกทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยถูกสาปให้กลายเป็นเหมือนหินอยู่เนี่ยผมว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลยสุดท้ายแล้วนางสวาหะนะครับก็กลายเป็นผู้ที่ถูกปลดคำสาปและก็มีลูกออกมาอย่างหนุมานนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าในมุมมองของการมองตัวละครตัวนี้เนี่ยยังไงก็ต้องมองเป็นด้านบวกเสมอเพราะไม่ว่าจะเป็นทั้งความสามารถความจงรักภักดีที่มีต่อนายและเป็นตัวแปรในการสู้ชนะศึกกับทศกัณฐ์เนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมองไปในแง่บวกหมดเลยหรือว่าเป็นราวกับพระเอกที่ทำให้ชนะศึกครั้งนี้เลยก็ว่าได้แต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าหนุมานหรือว่าพระเอกของเรานี้เนี่ยที่หลายคนมองว่าเป็นด้านบวกเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีด้านมืดของตัวเองอยู่ที่ใช้คำว่าค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเลยก็ว่าได้ครับซึ่งด้านมืดของหนุมานที่ผมพูดถึงตรงนี้มันก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากความหื่นกามและความเจ้าชู้ของเขานั่นเองฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาแม่เขาก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งแต่ในมุมมองผมผมว่าแค่มนุษย์ธรรมดาของเรามีกงมีกิ๊กเนี่ยมันก็ไม่โอเคแล้วนะแต่นี่หนุมานเขามีกิ๊กหรือว่ามีสาวคนอื่นเนี่ยถ้าตามที่จดนะมากกว่า ห้าพัน คนเลยฮะโอ้โห ต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆคือถ้าเกิดเอาตามข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาได้เนี่ยจุดเริ่มต้นครั้งแรกที่ทำให้หนุมานเนี่ยมีสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับสาวมากมายเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่ได้ไปค้นหาเบาะแสของนางสีดาที่ถูกทศกัณฐ์เนี่ยลักพาตัวไปและในระหว่างที่หนุมานกำลังเดินทางไปช่วยนางสีดาอยู่นั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้ไปพบเจอกับเมืองร้างซึ่งไร้ผู้คนที่ตั้งอยู่ใจกลางป่าทึบหนุมานเนี่ยเลยตัดสินใจเหาะไปหานางสีดาในเมืองนั้นซึ่งในขณะที่หนุมานกำลังเดินสำรวจเมืองอยู่เนี่ยเขาก็ได้ไปพบกับหญิงสาวสวยงามหนึ่งที่มีชื่อว่านางบุษมาลีซึ่งนางบุษมาลีนั้นเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตางดงามราวกับนางฟ้าตกสวรรค์มาเลยก็ว่าได้และด้วยความงามนี้นั่นทำให้หนุมานเนี่ยตกหลุมรักนางบุษมาลีตั้งแต่เห็นหรือว่าเป็นรักแรกพบเลยก็ว่าได้ครับและแน่นอนว่าเมื่อหนุมานเนี่ยได้พบกับผู้หญิงที่มีความสวยราวกับนางฟ้าขนาดนี้เขาก็ตาลุกวาวด้วยความหื่นก่อนที่จะรีบเดินเข้าไปคุยและทำความรู้จักกับนางทันทีซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้พูดคุยกันแล้วหนุมานก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วนางเป็นนางฟ้าที่ถูกสาปให้ตกลงมาจากสวรรค์จริงๆและถูกจองจำให้อยู่ในเมืองร้างแห่งนี้ซึ่งวิธีที่จะปลดคำสาปให้นางเนี่ยมันมีอยู่วิธีเดียวนั่นก็คือนางจะต้องพบกับทหารเอกของพระรามที่มีความสามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือนและนางเนี่ยต้องขอร้องให้เขาโยนนางกลับขึ้นไปบนสวรรค์นั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าพอหนุมานได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้เลยว่าตัวแปรที่ทำให้นางเนี่ยหลุดจากคำสาปได้ก็คือตัวของหนุมานนั่นเองความเฉียบแหลมและความเฉียบคมของความคิดของเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจแนะนำตัวเองและบอกว่าตัวเองจะช่วยนางแต่ในความใจดีที่อยากช่วยนั้นก็แฝงมาด้วยความหื่นที่อยากจะได้ซึ่งแน่นอนว่าหนุมานเนี่ยก็มีการพูดเกี่ยวพาราสีจนสุดท้ายทั้งคู่เนี่ยก็ลงเอยด้วยการมีสัมพันธ์ด้วยกันก่อนที่หนุมานเนี่ยจะโยนนางบุษมาลีขึ้นไปบนสวรรค์อีกรอบหนึ่งนั่นเองครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเรื่องราวเรื่องแรกที่ใช้คำว่าหนุมานเนี่ยเริ่มมีความเจ้าชู้และมีความอยากได้ผู้หญิงมากขึ้นและเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าหนุมานไปตามหานางสีดาไปเมืองนู่นเมืองนี่เมืองร้างเจอคนสวยก็ฟาดซะเรียบเลยก็ว่าได้ครับซึ่งต้องบอกว่าคำว่าฟาดของผมนะตรงนี้เนี่ยไม่ใช่แค่มนุษย์ไม่ใช่แค่นางฟ้าตกสวรรค์แต่ไม่ว่าจะเป็นนางเงือกนางยักษ์หรือเผ่าพันธุ์ไหนเนี่ยคือหนุมานเนี่ยคือเขาจัดเต็มหมดเลยก็ว่าได้และนอกจากวีรกรรมที่ผมพูดถึงเกี่ยวกับตรงนี้แล้วเนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งวีรกรรมที่ใช้คำว่าหูฟังแล้วแสนเจ็บใจแทนทศกัณฐ์เหลือเกินอยู่นั่นก็คือเหตุการณ์ที่หนุมานเนี่ยวางแผนแปลงกายไปหานางมนโทซึ่งเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่านางมนโทเนี่ยก็คือภรรยาของทศกัณฐ์คือหนุมานเนี่ยเขาได้มีภารกิจจากพระนารายณ์เนี่ยให้ตนเองแปลงกายเป็นทศกัณฐ์และเข้าไปหานางมนโทซึ่งภารกิจนี้ก็คือหนุมานต้องทำการปลดเวทมนต์การคืนชีพกองยักษ์ของทศกัณฐ์ให้เสื่อมลงด้วยวิธีการที่ทำให้นางมนโทเนี่ยหมดความบริสุทธิ์ซึ่งต้องบอกเลยว่าหนุมานที่แปลงกายเป็นทศกัณฐ์นั้นก็ไปหานางมนโท แล้วก็ได้มีการหลอกล่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นทศกัณฐ์ก่อนที่จะมีการเกี้ยวพาราสีกันซึ่งต้องบอกเลยว่าพอมีการเสร็จภารกิจกันเสร็จปุ๊บมนต์ในการคืนชีพยักษ์ของนางมณโฑเนี่ยก็เสื่อมลงทันทีนะตอนนั้นก็ทำให้ทศกัณฐ์รู้แล้วว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเมียของตัวเองแน่นอนจึงรีบถอยทัพกลับทันทีทันใดเลยและแน่นอนว่าพอหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์นี้มาเสร็จปุ๊บนั่นก็สร้างความคับแค้นใจให้กับทศกัณฐ์และนางมณโฑเป็นอย่างมากสุดท้ายแล้วเรื่องราวก็เดินมาจนถึงสุดท้ายทศกัณฐ์ก็รู้ตัวว่ากำลังจะแพ้แล้วเลยได้ทำการสั่งเสียกับนางมณโฑก่อนที่ไม่นานทศกัณฐ์ก็พ่ายแพ้ในศึกให้กับพระรามตามที่คาดแล้วก็ตายลงในที่สุดนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าในอีเวนต์ตรงนี้เนี่ยส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าพูดตรงนะมันมากเลยอ่ะคือแปลงกายเพื่อไปทำลายพรหมจรรย์ของภรรยาฝั่งศัตรูอ่ะเป็นทศกัณฐ์ต้องคับแค้นใจแค่ไหนอ่ะในมุมมองผมผมว่าทศกัณฐ์เขาเป็นตัวร้ายที่ไม่ได้ร้ายขนาดนั้นนะแต่โหผมว่าเขาก็โดนกระทำเยอะเหมือนกันนะซึ่งในตรงนี้ผมก็มองว่าเป็นหนึ่งอย่างที่เป็นด้านมืดของวานรขาวหรือว่าเจ้าหนุมานตัวนี้นั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์ตรงนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยชัยชนะก็ตกมาสู่พระรามแล้วก็ทางฝั่งของเทพสุดท้ายแล้วยักษ์ก็โดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จนหมดแล้วเรื่องราวเนี่ยก็เหมือนจะจบลงเพียงเท่านี้ใช่ไหมแต่มันยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับเพราะหลังจากที่เรื่องราวตรงนี้มันจบลงเสร็จปุ๊บทางพระรามเนี่ยเห็นว่าการทำสงครามครั้งนี้ตัวแปรสำคัญที่คอยช่วยให้ชนะในศึกหลายๆครั้งเนี่ยคือหนุมานเขาเลยได้ทำการตบรางวัลชิ้นใหญ่จากความชอบหนุมานด้วยการเสกหญิงงามกว่า ห้าพัน รายมาปฏิบัติหนุมานใช้คำว่าแรงซัดจัดเต็มเลยก็ว่าได้ต้องบอกเลยว่ามันทำให้ถูกใจหนุมานเป็นอย่างยิ่งซึ่งถ้าเกิดตีแล้วเนี่ยถ้าให้ผู้หญิงมาหาหนุมานวันละหนึ่งคนเนี่ยจะต้องใช้เวลาถึงสิบสามปีในการที่ผู้หญิงทุกคนจะเข้ามาหาหนุมานครบเลยนั่นเองครับโหต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเดือดพอสมควรเลยนะในเรื่องของความหื่นกามแล้วก็ความละโมบทางด้านเพศของหนุมานเนี่ยแต่ก็อย่างที่ว่าครับเราก็ไปว่าเขาไม่ได้เพราะว่าผมว่ามนุษย์เราหลายๆคนเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นซึ่งผมก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนเช่นกันแต่ก็อย่างที่ว่าครับในหัวข้อในวันนี้คือด้านมืดของตัวละครในวรรณคดีไทยซึ่งวันนี้เราได้หยิบเรื่องของหนุมานมาผมก็เลยหยิบเรื่องราวเรื่องนี้มาสรุปให้คุณผู้ชมฟังนั่นเองครับเอาเป็นว่าเรื่องราวในวันนี้ผมก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านชื่นชอบกันแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้กันนะฮะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและเจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นคลิปอะไรในหลอนไทยศาสตร์ก็รอติดตามแล้วกันนะครับอยากรู้เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะวันนี้ผม F Pongpitak ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ